โอเคค่ะ ในเรื่องของการตั้งด่านอย่างเงี้ยค่ะ เราได้รับผลกระทบจากการตั้งด่านที่ผ่านมามีผลกระทบกับตัวเรายังไงบ้างไหม
ก็มีผลกระทบเรื่องหนึ่งเรียกตรวจบางทีพวกผมขี่แล้วผู้โดยสารไม่เรียกตรวจบางที ไม่ได้ลืมพกใบอนุญาตขับขี่มาเงี้ยก็เรียกตรวจก็มีความผิด ต้องเรียกปรับ200มั่ง 300 มั่ง
ให้เน้นไหมสนไหนให้เน้นไหม
แล้วก็ ถ้าส่วนมากนะถ้าพวกผมแต่งตัวเรียบร้อยก็เขาก็ไม่ค่อยเรียกเท่าไหร่แต่ว่าบางทีกลางคืนน่ะเขาก็ด่านเรียกตรวจอย่างด่านสายตรวจอย่างด่านจราจรหรือไงก็แล้วแต่นี่นะครับ มันก็มีผลกระทบอยู่เยอะอยู่ เรื่องหนึ่งคือว่าเรื่อง ตรวจแอลกอฮอล์แต่ว่าผมไม่อยากให้ตั้งหรอกด่านนะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าตรวจแอลกอฮอล์ตรวจแต่รถรับจ้างข้าราชการไม่ตรวจ นั่นแหละ
อืม
มันผลกระทบเยอะ คือพวกเดียวกันเงี้ยมันก็ผลกระทบเยอะครับ
แล้วการจ่ายค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยคะ
จ่ายค่าปรับผมก็ธรรมดาครับถ้ามีคนรู้จักมีพวกเป็นตำรวจจาก500เหลือ200
จ่ายตรงนั้นเลย
ไม่ไปเสียที่โรงพัก
จัดไปเลย
ไปเสียที่โรงพัก
ถ้าพูดถึงถ้าเสียตรงนั้นเลยคือว่าคุยกันได้แล้วแต่พวกผมพูดขับรถจ้างพวกผมพูดตรงๆเลยนะถ้าเจอตำรวจใจดี ป๋าช่วยผมหน่อยผมมีเงินอยู่100เนี่ยอย่าจับผมเลย100เอาพวกผมก็ถือว่าตำรวจนั้นเป็นคนดีแต่ว่าเจอตำรวจบางคนไม่เอาไม่ยอมไม่ยอมเอาแต่ผลงานเนี่ยพวกผมก็แย่ การรับสวยมันไม่ใช่เรื่องน่าเกลียด แต่ว่าก็ต้องดูว่ากรณีไหน อย่างที่พวกผมรับจ้างพวกผมก็ไม่อยากเสียเวลาไปโรงพัก ไม่อยากเสียเวลาไป เขียนใบสั่งมาได้ใช้ได้7 วันแต่พวกผมก็เสียเวลาไปโรงพักแต่ว่าเจอตำรวจใจดีบางคนก็มาช่วยผมหน่อย100 50 60เนี่ยพวกผมก็โอเค แต่ว่าจริงๆแล้วพวกผมขับรถรับจ้างพวกผมไม่อยากให้มีด่านเลย จริงๆบอกตรง
มีความคิดเห็นยังไงอะคะในตอนนี้ที่ผบ.ตร.สั่งให้ยกเลิกการตั้งด่านชั่วคราวนะแต่ว่า
ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณมากๆผบ.ตร.ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ตั้งด่านชั่วคราวเนี่ยหมายคือว่าทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ยกเลิกชั่วคราวค่ะเพื่อที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพ
ดีผบ.ตร.นี่เป็นคนดีคิดถูกแต่จริงๆนะผมอยากให้ยกเลิกตลอดไปเลยไม่ต้องให้ตำรวจตั้งด่านเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมการตั้งด่านปุ๊บหนึ่งทำให้รถติด
สอง
จริงๆสอง บางทีมัน ก็หลายเรื่องหลายราวนะครับ
ตำรวจเบ่งกล้ามบ้าง
ใช่บางทีตำรวจเจอตำรวจดีตำรวจไม่ดีก็มีเยอะแยะผมไม่ได้ว่าตำรวจทุกคนไม่ดีทุกคนนะ แต่ว่าส่วนมากจะ เกิน 80%
แล้วว่ามองว่าการปรับปรุงครั้งเนี้ยค่ะมันจะดีขึ้นไหมคะ
อยากปรับปรุงแบบไหนครับ
ดี
ก็ที่เขากำลังวางแผนปรับปรุง
ดีที่ว่าไม่ให้มีการตั้งด่านเนี่ยดี แต่ว่าให้ตรวจขันอะไรก็แล้วแต่ตรวจขันจุดจราจรอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ต้องมีด่านอ่ะดีที่สุด
ไม่มีด้านนี้
ครับ
แล้วอยาก
คือว่า ครับถามมา
อยากจะเรียกร้องหรือว่ามีเสนอแนะอะไร
พวกผมไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้หรอกครับเพราะพวกผมทำมาหากินหาเช้ากินค่ำแต่พวกผมอยากจะขอคือว่าอยากให้เน้นว่าผบ.ตร.เนี่ยปรับปรุง
บ้างไหมคะ
ตำรวจชั้นประทวนที่ลูกน้องลงมาเนี่ยว่าเวลาจับตำรวจจับสำล้อรถแท็กซี่สำล้อมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยอยากให้ตรวจดูอยากให้เช็คดูว่าเขาผิดไหมไม่ใช่ว่าขี่มาตามกฎจราจรเรียกตรวจเรียกจับอย่างเดียวมันไม่ใช่อยากให้พิจารณา เอาที่ว่าคนผิดคุณขี่เลนขวามาในรถจ้างวิ่งขวามาเอาจับได้แต่เลนวิ่งเลนซ้ายไม่เรียกตรวจเรียกจับ บางคนเขาก็ แต่งตัวไม่สุภาพ
เสื่อมละอา
อย่างเงี้ยผิดกฎหมายผิดกฎ
อย่างนี้ผิดนะนี่อันนี้ผิด
จราจร ผิด ก็เรียกตรวจเรียกจับ
ใส่เสื้อ
แต่งตัวไม่สุภาพ
แต่
ไม่สุภาพ
กรณีไหนอะคะยังไงคะ
กรณีคือว่าแต่งแบบนี้ไงครับ แต่งแบบว่าใส่เนี่ยไม่สุภาพ
แต่ เราเข้าใจคนส่งนะ เราเข้าใจคนส่งว่าให้แต่งตัวสุภาพ
เขาให้ใส่แบบนั้นไงใส่แบบเชิ้ตแบบนี้
อย่างเงี้ย
ล้อแท็กซี่
ไอ้นี่ก็ใส่ไม่แต่ไม่ถูกแล้วเนี่ย รองเท้าแตะ
บางทีเจอด่านปุ๊บเขาเรียกตรวจปุ๊บ ไปขี่สาธารณะถูกต้องปุ๊บ เขาเดินรอบรถเลยเอาแล้วเอาใส่รองเท้าแตะ ใส่เสื้อยืดผิดเขาก็เอา มันไม่มีคำว่าเรียกตรวจปุ๊บถ้าถูกตำรวจเรียกตรวจปุ๊บยังไงก็โดนใบสั่ง เขาเอาจนได้ เขาหาให้จนได้ บางทีใส่รองเท้าแบบเพี้ยนะ ไม่ใส่ถุงเท้า
ยังโดด
เขายังเอาเลย ผมนึงขอ
สน. พระราชวังเน้นไปเลย
แล้ว ค่ะ
อย่าให้ตั้งด่านดีที่สุด
ค่ะ
เพราะ ช่วงนี้ทุกวันนี้พวกผมก็ลำบากอยู่แล้ว หากินลำบาก
คิดว่าด่านยังมีความจำเป็นอยู่ไหมคะ
ยัง
ไม่มีความจำเป็นเลยครับในกรุงเทพนะ
ไม่มี
ในสำหรับในกรุงเทพพื้นที่ กรุงเทพกทมไม่มีความจำเป็นเรื่องด่านเลยคุณจะมาตรวจตั้งด่านจับตรวจเรื่องอะไรอ่ะไม่มีเลย ถ้าด่านยาเสพติดคุณต้องตั้งที่ว่าภูธรที่เขา ผ่านเข้ามาหน่อยแต่ในกรุงเทพไม่มีหรอกครับไม่จำเป็นต้องตั้งด่าน
ในส่วนตัวของเราอย่างเงี้ยค่ะกรณีเราที่เป็นผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างเงี้ยเรามีผลกระทบจากการตั้งด่านที่ผ่านมามีบ้างไหมคะ
ก็นิดหน่อยครับผม ก็ ช่วงทั่วไปแบบว่าเช้าเช้าเย็นเย็นบ่ายๆเงี้ยก็ไม่เท่าไหร่แต่กลางคืนคือว่า พวกเมาไม่ขับตัวเนี้ยน่ากลัว
เป็นด่านวัดแอลกอฮอล์อย่างงี้
ครับผมด่านไม่แอลกอฮอล์ถ้าด่านทั่วไปตรวจ ไม่มีปัญหาครับเพราะพวกผมทุกอย่างครบหมด แต่คนที่ผิดกฎหมายเราก็ไม่รู้
แล้วเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างอะคะตอนนี้ที่ทางผบ.ตร.สั่งให้มีการยกเลิกการตั้งด่านชั่วคราวแต่ว่าเพื่อที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่า ผมก็ไม่อยากไอ้นี่นะอยากให้มีด่านเหมือนเดิม เพราะหนึ่ง ช่วงเช้ากลางวัน อย่างเงี้ยทั่วไปเนี่ยตั้งด่านเนี่ยเฉยๆแต่กลางคืนปุ๊บพวกที่เมาเยอะ การกินเนี่ยเวลาพลาดมา เขาไปเกี่ยวพวกเราเดี๋ยวเราซวย แล้วลูกหลานพวกเราจะอยู่กันไงมันหลายอย่างพี่ใช่ป่ะ
คือยังคงอยากจะให้มีการตั้งด่าน
ให้มีตั้งด่านกลางคืนครับ
แล้วมองว่าการปรับปรุงในครั้งเนี้ยค่ะคิดว่ามันจะมีไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมคะ
ก็ที่ท่านว่ามาผมว่าก็ดีนะครับ มันก็ แยกมันได้สองทางอะครับ
แล้วเราอยากถ้าเราอยากจะเรียกร้องหรือว่ามีข้อเสนอแนะหรือในการปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ผมเห็นอย่างนี้ก็ดูดีเลยครับปกติของเราแล้วครับ ชอบครับอย่างนี้
เห็นด้วยกับการที่จะมีการปรับปรุง
ผมเฉยๆครับเห็นปกติ
แต่ ด้วยความรู้สึกส่วนตัวก็คืออยากให้มีการตั้งด่าน
ถ้ามีตั้งด่าน
คือเรายังมองว่าด่านเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นความจำเป็นมีความจำเป็นมากครับ เพราะไอ้พวกผิดกฎหมายบ้านเรามันเยอะ ผมกลัวข้อนี้ครับ
อ่าถ้า แล้วที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะที่มีการแบบบางด่าน เราต้องยอมรับว่าบางด่านมันก็จะมีแบบยัดข้อหาอะไรอย่างเงี้ยเรามองถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ด่านลอย ตอนนี้โหสำคัญมากเลยครับ คือว่า ให้คุณลืมเลย <laughs> คือว่าด่านมันก็ดีดีบางอย่างเสียอย่างคือว่าถ้าเจอด่านลอยเนี่ย
ได้ค่ะได้ ค่ะ
พวกผมหรือว่าชาวบ้านทั่วไปก็จะเดือดร้อนเราเจอคดีบางอย่างตำรวจชอบยัดยามั่ง ตรวจฉี่มั่ง จะเนี่ยครับ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเจอกรณีแบบนี้แล้วเรามีวิธีการ คุยยังไงหรือว่ามีวิธีการแก้ปัญหายังไงในเรื่องนี้อะคะ
ผม ไม่ตอบได้ไหมครับ
หมายถึงว่าเราเนี่ยแบบเราได้มีการแบบสู้คดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
<laughs> มันก็ต้องมีสู้คดีครับถ้าเราโดนถูกยัด
มีการตรวจฉี่แบบนี้มีไหมคะ
ตรวจฉี่มีครับ
แล้ว เจอว่าพบ สารเสพติดหรืออะไรแบบนี้มีไหมคะหรือว่าผ่านหรือว่าตรวจแล้วไม่เจออะไร
อย่างในเคสผมไม่มีครับ
แล้วคนอื่นๆล่ะคะที่เราเคยเจอมามีไหมคะ
มันก็มีมั่งอะครับ ก็เพื่อนเคยเล่าให้ฟังครับ
ค่ะเขาว่ายังไงบ้างอะคะ
บางที ตรวจอย่างว่าอยู่แถวรัชดาเนี่ยครับ เพื่อนผมตรวจไอ้ ถูกเรียก ตรวจฉี่แต่ไม่มี แต่ตำรวจ ท่านหนึ่งเขาจะยัดให้ยัดข้อหา ขอตังค์
แล้วเราแล้วทางเพื่อนของเรามีการแก้ไขในเรื่องนี้ยังไง
โทรหาเพื่อนครับปรึกษา เขาบอกว่าไปตรวจที่โรงพยาบาล
อือฮึ
ถ้ามีก็ยอมไม่มีแล้วก็นี่กันเลย
สรุปก็คือไม่มี
ไม่มี
ที่โรงพยาบาลก็คือไม่มีผลตรวจสองที่คือตรงกันไม่มี
ไม่มีแต่ ทางโรงพยาบาลไม่มีแน่นอนนะทางของไอ้พื้นที่ก็จะยัดอย่างเดียว ผมก็เจอเคสนี้มาเพื่อนเคยโทรมาบอก
ถ้าอย่างนี้แล้วการตั้งด่านยังจะมีความสำคัญเหรอคะในเมื่อถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็พูดมันก็ดีนะครับมีด่านนะแต่ไอ้ข้อหาอย่างนี้เราก็ไม่ชอบ
อยากให้ทางผบ.ตร.มีการแก้ไขในเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
อยากให้ท่าน ให้ตั้งด่านเหมือนเดิมแต่ให้ท่านบอกลูกน้องของท่าน บางสิ่งบางอย่างถ้าผิดก็คือว่าให้เขาจับ ถ้าถูกก็ปล่อยเข้าไป ก็เนี่ยครับ